สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับของชาว Ball Happiness Investor นะครับผมโค้ชบอลวันนี้กลับมาจะมาแชร์และแบ่งปันในข่าวดีที่เรียกได้ว่ามันเป็นเรื่องดีๆสำหรับเพื่อนๆพี่ๆทุกคน ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าปัจจุบันนะครับผมกำลังทำโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะโดยโปรแกรมนี้ครับมันมีชื่อว่าลงทุนเป็นเห็นทางรวยด้วย Invest Now ซึ่งเหตุผลหลักๆที่ผมทำโปรแกรมนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าใครต่อใครหลายคนนะครับอยากลงทุนแต่คุณมีปัญหาเรื่องของการกลัวเจ๊งนะครับแล้วคุณก็เคยได้ยินมาว่าการลงทุนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวสุดท้ายมันเลยทำให้ชีวิตของคุณไม่ได้เริ่มต้นลงทุนสักทีนะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามอย่างสถานการณ์อย่างตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวร้ายโผล่เข้ามายิ่งทำให้คุณกลัวจนไม่ได้ลงทุนสุดท้ายและท้ายที่สุดมันเลยกลายเป็นว่าคุณก็ทำได้แค่เก็บเงินไว้กับตัวและเหตุผลข้อที่2ที่ผมทำโปรแกรมนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าใครต่อใครหลายคนนะครับคุณอยากจะสร้างเครื่องจักรผลิตเงินนะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือคุณเป็นหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าคุณไม่มีความรู้เลยนะคุณก็เลยกลัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้แล้วคุณกระโดดเข้าไปลงทุนมีโอกาสที่คุณจะโดนหลอกเกิดขึ้นพูดง่ายๆคุณกลัวการโดนหลอกและหลายคนเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีคนรู้จักมีเพื่อนที่สนิทคุณก็เลยฝากเงินเข้าไปลงทุนกับเขาคุณทำอย่างนี้บ่อยมากๆแต่สุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันก็เจ๊งขาดทุนแล้วทำให้เงินของคุณสูญหายอยู่ดีนะครับหลายต่อหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าคุณจะจัดพอร์ตการลงทุนยังไงดีมันเลยทำให้หลายต่อหลายครั้งเนี่ยคุณฟังข่าวสารอย่างเดียวเลยนะครับแล้วฟังแต่ละครั้งเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยข่าวนี้มันก็ดีนะข่าวนี้มันก็น่าเชื่อถือฟังทุกเรื่องเนี่ยมันดีไปหมดเลยบางทีเนี่ยเห็นเพื่อนเนี่ยโหเขาลงทุนแล้วเขาก็ได้กำไรคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณอยากจะกระโดดเข้าไปเล่นกับเขาบ้างสุดท้ายไปไปมาๆมันก็กลายเป็นแค่ว่าคุณแค่ซื้อตามกระแสเท่านั้นเองและการซื้อตามกระแสมันก็ไม่ได้ทำให้ใครต่อใครหลายคนได้กำไรด้วยและเหตุผลข้อสุดท้ายหลายคนคุณอยากจะเป็นหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าอยากจะทำให้การเงินในชีวิตของคุณมันดีกว่าปัจจุบันเรียกได้ว่าหลายคนอยากจะร่ำรวยหลายคนอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินแต่สิ่งเหล่านั้นมันเป็นเพียงแค่เพ้อฝันเท่านั้นและด้วยเหตุผลทั้ง4ข้อนี้ครับมันเลยกลายเป็นว่าสุดท้ายคุณก็ไม่ได้ลงทุนสักทีทั้งที่รู้ว่าการลงทุนเนี่ยมันสามารถช่วยให้ชีวิตของคุณมีอิสรภาพทางการเงินได้โดยง่ายที่สุดแล้วและถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าคุณต้องการสร้างสิ่งที่ผมพูดถึงทั้งหมดนี้นะเพื่อทำให้ชีวิตของคุณนะร่ำรวยมากขึ้นและลงทุนเป็นแล้วเห็นทางรวยจริงๆนะคุณสามารถมาเรียนรู้ด้วยกันผ่านโปรแกรมที่มีชื่อว่า Invest Now นะครับเรียกได้ว่าโปรแกรมนี้ผมจะเน้นช่วยคุณโดยการจับปลาให้คุณได้กินกันเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญที่สุดคือผมจะชี้เป้าแนวทางในเรื่องของการเงินการลงทุนให้กับคุณเลยหน้าที่ของคุณมีเพียงแค่อย่างเดียวคือรับสารและเอาไปลงมือทำถามว่าแล้วใครเนี่ยเป็นคนที่เหมาะสมกับการเข้าโปรแกรมนี้ต้องบอกคุณแบบตรงไปตรงมาเลยนะผมอยากจะบอกว่าคุณควรจะเข้ามาลุยในโปรแกรมนี้เพราะในโปรแกรมนี้เนี่ยมีคนที่เคยผ่านมือผมที่เป็นลูกศิษย์ของผมเนาะเขาผ่านมือผมตลอด1ปีที่ผ่านมาจากเดิมที่เขาไม่เคยมีเงินเก็บเลยทุกวันนี้เนี่ยเขามีพอร์ตการลงทุนหลักล้านเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะบางคนเนี่ยเรียกได้ว่าไม่เคยมีความรู้ในด้านการลงทุนมาก่อนเลยแต่พอเขามาเรียนรู้และอยู่ด้วยกันกับผมประมาณ1ปีทุกวันนี้เขาสามารถขายหุ้นระดับ 90% ทำกำไรไปได้แล้วก็มีนะครับหรือบางคนเนี่ยเริ่มต้นจากการไม่มีความรู้เรื่องการเงินไม่มีความรู้เรื่องของการลงทุนด้วยเช่นเดียวกันทุกวันนี้เขาสามารถถือหุ้นที่มีกำไรหลัก 100% เกิดขึ้นมาแล้วด้วยหรือบางคนเนี่ยอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าโหตอนเข้ามาเจอกันเนี่ยเขาไม่มีความมั่นใจในตัวของเขาเองเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาจะต้องตัดสินใจลงมือทำเขาจะรู้สึกว่าเขาแบบไม่กล้าตัดสินใจแล้วก็ไม่กล้าลงมือทำด้วยเช่นเดียวกันแต่พอมาพูดคุยกันมา consult กับผมนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมันกลายเป็นว่าเขาคนนั้นเนี่ยเปลี่ยนความคิดของเขาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาให้เขากลายเป็นคนที่กล้าตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างตามเป้าหมายของเขาให้มันเกิดขึ้นโดยทันทีนะครับและหลายคนเนี่ยเป็นแบบนี้มันนักต่อนักแล้วด้วยเช่นเดียวกันและนอกเหนือจากนี้บางคนที่ผ่านโปรแกรมนี้ครับประมาณ2เดือนนะครับเรียกได้ว่าเขาสามารถสร้างอิสรภาพทางการเงินจากการที่ผ่านโปรแกรมนี้ได้แล้วด้วยแล้วบางคนก็สามารถปลดหนี้หลักล้านไปได้แล้วด้วยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะสร้างผลลัพธ์ในแบบที่ผมพูดถึงปัจจุบันตรงนี้นะห้ามพลาดสำหรับโปรแกรมนี้กันเลยนะครับสิ่งที่คุณจะได้รับในโปรแกรมนี้คือคุณจะได้วิดีโออัปเดตสถานการณ์ในสินทรัพย์ต่างๆรวมถึงความรู้ทางการเงินและความรู้ในด้านของการลงทุนนะตลอด 12 เดือนพูดง่ายโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรม 12 เดือนคุณจะได้รับการคัดและวิเคราะห์หุ้นหรือสินทรัพย์อื่นๆนะครับที่เรียกได้ว่าผมจับปลาให้เรียบร้อยปรุงสุกให้เป็นอย่างดีแล้วเสิร์ฟใส่จานให้คุณปุ๊บพอเสิร์ฟเสร็จปุ๊บหน้าที่ของคุณมีอย่างเดียวคือกินได้เลยถ้าคุณยังเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยสร้างพอร์ตการลงทุนเลยคุณจะได้มีโอกาสสร้างมันให้เกิดขึ้นในโปรแกรมนี้อย่างแน่นอนนะครับและถัดมาครับคุณจะได้มีโอกาสสร้างสิ่งที่เรียกว่า passive income ให้มันเกิดขึ้นจริงๆในชีวิตของคุณคือเป็นเครื่องจักรผลิตเงินแบบที่เรียกได้ว่าขณะที่คุณนอนหลับอยู่มันก็ยังสามารถทำเงินให้กับคุณเกิดขึ้นได้และอย่างที่5ที่คุณจะได้รับก็คือคุณจะได้สร้างผลตอบแทนครับจากสินทรัพย์การลงทุนประเภทต่างๆให้มันอยู่ในระดับค่าเฉลี่ยในระยะยาวของการลงทุนตรงนั้นด้วยและคุณก็จะได้รับคำแนะนำจากผมนะครับในการทำ asset allocation ที่เหมาะกับตัวของคุณโดยเฉพาะและสุดท้ายอย่างที่ผมบอกเราจะมีกลุ่มไลน์ครับที่ใช้ในการพูดคุยและก็ปรึกษากันด้วยเช่นเดียวกันซึ่งผมบอกเลยนะครับจากสิ่งที่คุณจะได้รับแล้วก็แน่นอนจากผลลัพธ์ที่มันเคยเกิดขึ้นกับคนอื่นๆเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าคุณพลาดโปรแกรมนี้เนี่ยมันคือช่วงเวลาที่คุณพลาดสุดๆเลยเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าคุณควรจะเข้ามาลุยในโปรแกรมนี้ไปด้วยกันนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยนะว่าโปรแกรม Invest Now นี้นะผมตั้งใจจัดขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่1มกราคมจนถึง31ธันวาคมปี2566ซึ่งพูดง่ายๆเราจะเจอกันประมาณ2สัปดาห์ครั้งนะครับโดยช่องทางในการเจอกันเนี่ยคุณจะเรียนรู้นะครับผ่านวิดีโอกลุ่มปิดนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคุณจะเรียนรู้ผ่านช่องทาง Zoom ด้วยโดยนี่ครับคือตารางนะครับที่ผมจัดสรรไว้เรียบร้อยแล้วนะตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับที่ฝั่งซ้ายสุดนะมกรายันธันวาปี 2023 โดยอย่างที่ได้บอกนะว่ารูปแบบการเรียนรู้เราจะเรียนรู้กัน2รูปแบบในคอลัมน์ที่2ที่คุณเห็นคุณจะเห็นคำว่า video learning นะครับเดือนมกราเนี่ยเราจะเรียนรู้แบบวิดีโอในวันที่21เดือนกุมภาเราจะเรียนรู้แบบวิดีโอในวันที่19เดือนมีนาเราจะเรียนรู้แบบวิดีโอในวันที่19ด้วยเนี่ยจะมีปักตารางแบบนี้เรียบร้อยแล้วและแน่นอนครับเราจะมีเรียนรู้กันผ่านช่องทาง Zoom ด้วยคือ Zoom Meeting พูดคุยกันเป็นกลุ่มเลยซึ่งในเดือนมกราเราจะเจอกันในวันที่ 31 มกราคม เดือนกุมภาเราเจอกันวันที่ 28 กุมภาพันธ์และในเดือนมีนาคมเราจะเจอกันในวันที่ 30 มีนาคม ถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยคุณจะเห็นว่าตารางการเรียนรู้แบบวิดีโอส่วนใหญ่เราจะเรียนรู้กันช่วงกลางเดือน ในขณะที่ตารางที่เราจะเจอกันแบบช่องทางซูมเราจะเรียนรู้กันช่วงปลายเดือน 2 สัปดาห์เราจะเจอกันครั้งหนึ่งซึ่งผมต้องบอกเลยนะว่าใครที่มา consult กับผมเป็นรายเดือนเนี่ยปกติผมคิดค่าตัวไม่ต่ำกว่าหลักแสนเลยนะครับซึ่งนั่นหมายความว่ามูลค่าของคลาสนี้เนี่ยถ้า 12 เดือนมันก็คือต่ำๆเลยคือ 1,200,000 บาทแต่วันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะขายคุณที่ราคานี้สำหรับคนที่สนใจจริงๆสำหรับโปรแกรมนี้นะผมให้ราคาสำหรับคุณเลยนะครับณวันนี้นะครับที่ 120,000 บาทซึ่งผมต้องบอกเลยนะว่าถ้า 120,000 บาททำให้คุณปลดหนี้หลักหลายแสนหรือหลักล้านเกิดขึ้นได้มันโคตรคุ้มมากๆถ้า 120,000 บาทมันทำให้ชีวิตของคุณครับมีอิสรภาพทางการเงินเกิดขึ้นได้มันคุ้มค่ามากมายครับถ้า 120,000 บาททำให้คุณเป็นหนึ่งคนที่กล้าตัดสินใจในชีวิตของคุณและทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการเงินการลงทุนและนำพาให้ตัวคุณมี passive income เกิดขึ้นได้ด้วยผมบอกเลยว่ามันคุ้มค่าอย่างมากเลยและแน่นอนครับเฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้ครับคุณจะได้ราคาสุดพิเศษตรงนี้เลยนะครับอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นดีลที่สุดพิเศษมากๆถูกแสนถูกจริงๆนะครับถ้าใครที่พลาดสำหรับโปรแกรมนี้ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วนะครับผมแนะนำเลยนะว่าคุณไม่ควรพลาดกับโปรแกรมนี้นะครับเพราะถ้าเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยตกแค่เดือนละ 3,000 บาทถ้าคุณเฉลี่ยต่อครั้งจะตกแค่ประมาณ 1,500 บาทต่อครั้งซึ่งผมบอกเลยนะ 1,500 บาทต่อครั้งแลกกับการเปลี่ยนชีวิตของคุณในด้านการเงินการลงทุนให้มันดีขึ้นผมย้ำเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆและที่สำคัญเราเจอกันทั้งปีด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแนะนำนะมาเจอกันในคลาสนี้ให้ได้นะสำหรับคนที่สนใจสมัครโปรแกรม Invest Now นี้นะครับแค่คุณครับพิมพ์คำว่า INV นะครับพิมพ์ไปที่ช่องทาง Line แอดที่ผมแปะเอาไว้นะครับ Line ID @coachbon นะครับย้ำนะครับว่าพิมพ์ INV นะครับไปที่ช่องทาง Line แอดที่ผมแปะเอาไว้นะครับ Line ID @coachbon นะครับและเดี๋ยวจะมีแอดมินนะครับคอยดูแลคุณนะครับให้คำแนะนำคุณด้วยเช่นเดียวกันซึ่งแน่นอนครับในโปรแกรมนี้คุณสามารถรูดบัตรเครดิตแบบผ่อนชำระสูงสุดนะครับ 0% 10 เดือนกันเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นรีบทักเข้าไปเลยนะครับจะได้ไม่พลาดสำหรับโปรแกรมนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะว่าราคาที่ผมมอบให้กับคุณในตอนนี้ครับมันเป็นราคาที่สุดพิเศษมากๆเลยนะครับที่เรียกได้ว่าผมพร้อมจับปลาปรุงสุกให้คุณได้กินกันเลยทีเดียวและที่สำคัญครับผมชี้เป้าให้คุณครับหน้าที่ของคุณมีอย่างเดียวแค่ทำตามเน้นๆเลยนะครับผมและผมบอกเลยครับถ้าคุณเข้ามาในโปรแกรมนี้แล้วเรียนรู้ไปด้วยกันและลงมือทำจริงๆจังๆนะครับคุณจะได้เห็นเองครับว่าการเงินและการลงทุนไม่ใช่เรื่องที่ยากแต่มันเป็นเรื่องที่จะทำให้คุณครับเห็นทางรวยในระยะยาวได้จริงๆนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่สนใจคลาสนี้อย่าลืมทักเข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดอย่างที่ผมได้แชร์และแบ่งปันนะครับแล้วมาลุยไปด้วยกันนะครับเรียนก่อนลงทุนก่อนชีวิตดีขึ้นก่อนด้วยเช่นเดียวกันไว้พบกันนะครับบ๊ายบายครับผม